เดี๋ยวทับทางกันนี่ พอลอกวันหมดเลยวะ
โอ้ยขึ้นแล้ว
เอา
ขึ้นแล้ว ท่อมันแหว่งว่า
ที่มันควันนั่นน่ะท่อไอดีหลุดท่อไอดีหลุด ถอยไปอีก ท่อไอดีหลุดไอดี เดี๋ยวพอใส่ก็หายแล้ว ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็ออกงานอยู่2เจ้านะครับ พี่พรมานะครับวันนี้ ไปฮะ พี่พรเขานำหน้าเราไปละเดี๋ยวเราตามเขาไป รถเครื่องไป เดี๋ยวให้นานๆเอารถเครื่องตามไป พวงมาลัยมันอันนี้ไม่ได้ถอดตั้ง ลูกหมากล่างอะโกงแต่ไอ้พวงมาลัยตรงเนี้ยเนี่ย มันไม่โกง ต้องขันออกมาแล้วก็ตั้งล็อกฟันมันใหม่ ไม่มีประแจที่เป็นแฉกดาวไง เนี่ยอึดอัดเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยมันรู้สึกอะไรมันบางๆอะจริงๆมันต้องอย่างนี้นะ ก็ตลงก็ตรงไปนี่หว่า แต่เราไม่ตรง เดี๋ยวทับทางกันนี่ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับเดี๋ยวก็ถึง ไปเดี๋ยวไป ตอนเข้าทุ่งกันเลยเนาะ โอเคนะครับทุกคนเราถึงทางเข้าแล้วนะฮะ เรามาถูกทางเปล่าวะโอ้ถูกแต่เราอ้อมอื่นๆเหมือนกันมึนๆ ลืมจริงๆมันอยู่เข้าทางนู้นโอ้บางทีก็ หลอนนะ เอ้ยเนี่ยนอนน้อยอ่ะอย่างเงี้ย โอ้ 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 ลากรถเกี่ยวข้าวเนี่ยน้องๆที่จะบอกนะมองไกลๆนะมองบนๆ เนี่ยอย่างในพุ่มไม้เห็นปะข้างหน้านะทุกคนเรามองก่อนเลยมีกิ่งใหญ่ไหม เนี่ยอย่างต้นมะม่วงเนี่ย เราพยายามดูก่อนเลยถ้าเราไม่เคยมา อย่าเสี่ยงค่อยๆค่อยๆขยับเข้าไป บางทีมันมีกิ่งใหญ่ๆอะที่เขาฟันโดๆไว้นะครับ ตูดเติร์ระเบิดหมด ต้องคอยระวังนะฮะระวังบนด้วยระวังข้างซ้ายข้างขวาด้วยเพราะปากมันจะยื่นนะครับ มันต้องระวังไปหมดอะ เจอหลุมเจออะไรก็ลูดไม่ได้นะไม่เหมือนรถดินนะครับมัน ของมันอยู่บนหลังเราไง ราคาตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมล่วงไปพลาดไปอะไรไม่คุ้มใจเย็นๆ ตรงไหนที่เรารู้ว่าลากไปแล้วโอกาส 50-50 อย่าลากไป ต้อง มั่นใจจริงๆว่ามันไปได้ถ้าเราคิดแล้วโอ้โห 50-50 อย่าเสี่ยงไปนะ ไปเอียงคาเทเลอร์นี่งานงอกเลยนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะทุกคน ยอมเสียเวลาเดินสักนิดนึง แต่ไม่เสียของเนาะ โอ้รถโก้ เอาละเข้าทางแรลลี่แล้วเรา ทางหินทางหิน เนี่ย เวลาเราเลี้ยวโค้งทางแคบๆเนี่ยเราลาก รถไปเนี่ยนะพยายามอย่าไปลัดโค้งนะ หน้าหล่นไม่เป็นไรอย่าให้หลังหล่นอย่าให้ข้างหล่น หน้าตกนี่ยังโยกขึ้นมาได้นะ เอาละเราเจอรถไถฟอร์ดซะแล้วรถพิโชติปะเนี่ย น่าใช่อะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เข้าพี่ตั้ม เขาทักแล้ว โอเค ดีนะครับสังคมแบบ บ้านนอกเราเนี่ยชนบทเราไหมไปไหนเนี่ยเจอกันทักทายกันตลอดนะครับ ผิดจากสังคมเมืองนะตัวผมเองส่วนตัวก็เคยไปอยู่ในกรุงเทพแต่ไม่ได้ไปทำงานนะครับ แค่ไปอยู่เที่ยวหาน้าหาญาติ คือชีวิตคือแค่บอกตรงเลยนะ ไม่ได้ทำงานก็จริงแต่คือก็คงไม่ต่างกันอะคืออยู่ห้อง กับเซเว่น แค่นั้นเอง เดินลงมาจาก ไออพาร์ตเมนต์เดินลงมา ไปหน้าปากซอยก็คือเซเว่นเจอใครนักหนาหมด ไม่รู้จักสักคน ทักก็ไม่ได้เดินหัวไหล่จะชนกัน เต็มที่ก็แค่ยิ้ม <laughs> โอ้รถลาเดินตาลึกๆมาเหยียบตายผมอยู่ไม่ได้เลยจริงๆ กลับมาอยู่บ้านนอกแล้วโอ้ยแสนสบายโล่งไปหมดนู่นตะหลงอยู่หน้าเรานะ ไปไปไป ตะหลงซิ่งจริง กลางทุ่งกลางท่านี่ต้องยอมเขา เขาคันน้อยอ่ะ คันเล็กแทนเตี้ยเนี่ยโอ้โหมันลูดเก่งเหมือนกันนะไปเจอหลุมจุกจุกจิกจิกอ่ะ แต่ถ้าไปเจอหลุมลึกๆก็แพ้เรา <laughs> มันติดอก <laughs> เคยมาแล้วตลกอ่ะ ติดเดี๋ยวก็แบบขึ้นไม่ได้ต้องเดินลงแบบไม่ตั้งขาตั้งไงให้ตูดค้ำอ่ะแต่รถมันเตี้ยไงมันก็ไม่มีปัญหา อ่ะเนี่ยอย่างโค้งตรงเงี้ยมันเป็นโค้งหักศอกแล้วทางมันเล็กใช่ไหมทุกคน สำหรับน้องที่ไม่รู้มาก่อนนะคนรู้ก็ ว่ากันไปนี่นะเราชิดทางนี้นะครับเอาหัวว่างไปเว้นพื้นที่ตรงซ้ายมือให้เยอะเนี่ยเอาหัววาดไปให้หน้ามันหมิ่นๆข้างนี้แล้ว ล้อข้างซ้ายเราจะห่างตรงที่เราเลี้ยวใส่ มันเป็นผลดีนะ แต่ก็ดูเอานะดูข้างด้านขวาด้วยนะถ้าชิดเยอะมันเอียงไหมอะไรไหมเราต้องดูดินดูถนนด้วยนะ พยายามอย่าไปลัดโค้ง ขับรถใหญ่ๆรถอะไรเนี่ย มันจะพังก็พังไอ้ตรงช่วงที่ว่าหมิ่นๆนั่นแหละ พอพังปุ๊บเอียงแบบ หน้าเอียงยกนี้เลย รถ10 ล้อรถดินพี่คว่ำมาแล้ว ที่พูดเนี่ย ไม่ได้ลัดโค้งนะทางขึ้นบ่อดินเนี่ย แมคโครมันตักดินโปะไว้ไหมแล้วเดินย่ำไปย่ำมาแต่ทางมันเละจัดแล้วขึ้นเป็นริ้วแล้วมันก็ต้องเข้ารอยเดิมกันทุกคนทุกคนแต่มันโชคร้ายมันพังที่พี่ไง ดินมันสไลด์ลงไปอย่างนี้ลงไปจะบ่อขึ้นชันงี้นะพอล้อนานเนี่ยคันบ่อปุ๊บ ดินข้างหลังมันพังไงมันพังปุ๊บมันดึงเลยเว้ย ดึงรถลงไปแล้วปุ๊บเอียงคว่ำเลยตึ๊บ แต่ไม่เป็นไรนะตัวนี่เองคว่ำทีเดียว ตะแคงเลยเห็นช่วงล่างหมดเลย รถก็ไม่เป็นไรนะแค่กระจกสองน่องแตก ที่แตกเพราะว่าเพลาข้างมันอยู่ <laughs> ด้านซ้ายไงร่วงใส่กระจกแตก ต้องลองคว่ำลองอะไรกันมาก่อน แล้วจะรู้เชิงจริงๆ มักนักรบอ่ะต้องมีแผล จะระวังได้ถูก อ่ะถึงงานละ คลิปนี้พูดเยอะหน่อยเดี๋ยวจะเหงากัน ถึงนาละแปลงนี้14 ไร่นะครับ รถลากแล้วก็มาพร้อม ให้พี่พรลงก่อน โอ้ขาตั้งเรียบร้อย โอ้สูงจริงสูงจัง เช็ค control ให้ดีนะเผื่อโดนกิ่งไม้นะครับ ให้มันอยู่วางกลาง ตอนลงเนี่ยอันตรายกว่าตอนขึ้นโอกาสที่มันลื่นมี ค่อยๆเดินลงไป แต่อย่าหยุด สังเกตดูขึ้นน่ะถ้าจะเดินขึ้นไวๆอ่ะเดินขึ้นไวๆเดินขึ้นได้นะ ลองเดินลงเร็วๆเดรู้เรื่อง จังหวะเดินลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะกระดำกระดำกระดำมันจะลื่น ตะลงมาเก็บเทรลเลอร์ให้เรา โอเค ไปเดี๋ยวพี่กางอุ้มแป๊บ รุ่นนี้เราล่มไม่ต้อง อาชีพเก่า ไม่อยากจะบอก เมื่อก่อนขับเองคนเดียวดวดตลอด เมื่อก่อนพี่โอเขายังไม่เป็นเนี่ย ไปอยู่ในปงในปีนี้สักคนเดียว แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขับแล้ว ก็ทำคลิปให้พวกเราดูนี่แหละ เหมือนว่าง แต่จริงๆแล้วไม่ว่างเลย โอ้กลางอุ้มต้องเพื่อนผมแต่ตอนนี้ไปทำงานไอ้ไต้หวัน เพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลยมาอยู่รถเกี่ยวกับผมนะเมื่อก่อน โอ้โหกลางอุ้มเลยยอมมัน ไหวจับ มึงเข้ามานะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จไปแล้ว อ่ะเราก็เสร็จแล้วเหมือนกัน พร้อมลุย รอดูทีท่ากัน โอเคครับทุกคน ลงงานแล้วพี่พรไปหน้านู่นแล้ว เดี๋ยวเราจะการคณานี้ลงไปนะฮะ เอาวันนี้ไม่มีงานเหรอ
ไม่มีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะล้างสักพันก่อน
พี่ก็เบาแล้วเนี่ย ไม่ค่อยมีละ
แล้วพี่ไม่พูดไปด้วยเวลาถ่าย
ก็พูดมันก็ได้ยิน
ฮะ
เนี่ยนี่ก็ได้ยินเนี่ย ก็พูดมาไม่พูดมาบางทีก็ไม่รู้จะคุยอะไร เป็นป่ะ
วันนี้ก็เห็นพี่พูดอะไรวันนี้ครับ
แล้วก็พูดไปอะไรไปเรื่อยเราตรงนั้นจะโหลง ข้าวไม่ดีมันโดหมดเลยเนี่ย
แล้วถ่ายมาตั้งแต่บ้านแล้ว
ดูพี่พรควันดำเลย เราจะรอดไหมเนี่ยหลุมเนี่ย
ผมซิ่งแล้วผมซิ่ง ไป
โอ้ยใส่ไปหาพอล่อควันบดเลยวะ
โอ้ยขึ้นแล้ว
เอา
ขึ้นแล้ว น้ำก็ไม่มีนี่หว่า
ไม่มีน้ำอ่ะ เสียวจัด เราได้ใจเลย เราตามถ่ายพี่พร
เมื่อวานตอนแรกก็เอารถมาลองเนี่ย
อ๋อคันเก่าอะเหรอ
เก่า
เขาจอดนานจัดแล้วว่าคันนั้น
ตอนนั้น ก็ไม่ได้เป็นอะไรก็เก็บผลผลิตอ่ะมีต้นลงหน่อยข้าวไม่ดี
ธรรมชาติมันบางอ่ะไม่พอตีออก โอ้
เอาไปเอา
เราก็ลึกกันนะเนี่ย
แล้ว นาตั้มข้าวดีป่ะเฮ้ย
ฮะ
นาตั้มข้าวดีครับ
ไม่รู้เลยต้องลองไปดูพี่ยังไม่เห็นเลย
ที่ไร่อ่ะดูหน่อย
ตก20เหมือนกันตะมั่ง เยอะอยู่
ไม่ได้ถ่ายอ่ะนู้น อันนี้มันข้าวไม่ค่อยเท่าไหร่ พอกันเลยมั้ง
ใส่เข้าไป นัวก็อยู่ตรงนี้เอง <laughs> เราจะตามถ่ายเขาเนาะทุกคน อ๋อใส่ไว้
ขับรถเกี่ยวกันแล้วพี่เดียวอ่ะ
ใครอะ
คงอ่ะ
เอามาอยู่กับพี่พศแล้ว
หนีแล้ว
พี่พรไปแนบเลย
มีเลยเนาะ
ปีจริง ไปแล้วทุกคนเราไปเรื่อยๆนะ
พี่พรไปไหนทำนา
เปลี่ยนกันออกไง เอียงเลยแล้วต้องกบออก ไปเรื่อยๆครับอย่าไปกระแทก
ท่านนู้น จะว่าใส่ท่อไปเสียงเครื่องยังออกอยู่เลยนะ พวกนี้เขาดิ้นหลบยังไม่ดังเท่าไหร่เลยนะ ไม่เคยเป็นอะไรก็
โอ้ท่ออากาศมันหลุดนะน่ะ เอ้าเห็นเปล่า
ท่อมันแหว่งว่า
ที่มันควันนะน่ะท่อไอดีหลุดท่อไอดีหลุด ถอยออกมา มันทึกควันไง
จอดก่อนจอดก่อน มันเป็นอะไรมันใส่ไม่แน่
มันหลุดมันเป็นลูกยางสวมกับแป๊บไงพอมันหลุดแล้วเนี่ยมันไม่มีแรงอัดไง พอเทอร์โบมันดันมาใช่ไหมเล่าแล้วก็นี่มันก็ดันไม่เข้าเครื่องเห็นไหม ถอยไปอีก ท่อไอดีหลุดไอดี เดี๋ยวพอใส่ก็หายแล้ว กระเสียงมันฟอดฟอดเลยอ่ะ
ไม่เคยเห็นว่าไอ้พวกตามในคลิปยูทูบไอ้ที่ขวัญพวกจุ่มตูนมันไม่กลัวกันบ้าง
ไม่เป็นไรหรอก
เออไม่เป็นไรแล้วเนาะ
แหม
ไฟลุกก็อะไรกี่บาท
เราก็เอ๊ะทำไมรถพี่พรควันจังที่ไหนได้ <laughs> ท่อไอดีหลุด มันก็เหมือนไอ้เครื่องดูดตดไง
คันเก่าเนี่ยมันก็มีควันแล้วก่อน
เออ ให้พี่พรจอดใส่ไปก่อน
คันเก่าไม่มีควันปะ
โอ้คนรอตีหนูเพียบเลย
ช้างอ่ะ ว่าไปแต่พานเนี่ยเส้นนึงใช้ได้เป็นปี2 ปี
นานใช้นานแต่ผ้านะ
ก็จะเปลี่ยน สั่งบางคันเขาก็ว่ามันจะคล่องดี แต่รุ่นใหม่อ่ะมันเร็วดีนะสั่ง
เออ โอ้ข้าวโผล่แล้วเว้ย อ๋อพี่พรใส่ท่อไอดีเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับคนไหนนะบอกว่ารถปกติไม่เคยควันรถที่มีเทอร์โบนะฮะแล้วดันไปควันตุยควันตุย ให้ดูท่อไอดีเลยครับแรงดันไอดีที่ออกจากเทอร์โบนะฮะ ถ้าไม่รั่วลูกยางรอยเชื่อมก็ต้องรั่วครับมันจะทำให้ไม่มีกำลังและควันดำนะเบื้องต้นตรวจสอบดูตรงนั้นก่อนเลยนะครับอย่างเช่นรถพี่พรเมื่อกี้นี้ หายไปแล้วเห็นไหมทุกคน แล้วก็เบื้องต้นรถใครที่ว่าปีเก่าๆปี56 52 53อะไรเงี้ยถ้าหม้อน้ำยังไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่เคยทำอะไรเลยแล้วลดความร้อนขึ้นเยอะ แล้ว เป่ารังผึ้งโล่งแล้วอะไรแล้วแล้วยังร้อนอยู่อีก ถอดหม้อน้ำ ไปให้เขาล้างภายในเลยครับ เพราะการพี่พรก็เป็นถอดไปล้างมาหาย ถ้าล้างมาไม่หายเปลี่ยนหม้อน้ำ ของพี่พรนะล้างมาไม่หายเปลี่ยนหม้อน้ำหายกิ๊บเลยตอนนี้ความร้อนอยู่ที่80จากเมื่อก่อนอยู่ที่100แดงๆเลย อันนี้ผมพูดในฐานะ
มันเป็นบอลกินอะไรก็หมด
ที่เคยเจอมานะฮะของรถผมนะครับ พวกตีหนูกันปานเลย
ไปที่ขั้นตอนทั้งหมดเลยเนี่ย
<laughs>
จริง
เดี๋ยวครับเรามาดูเขาตีหนูกันนะฮะ หนูเยอะหนูเยอะ เจ๊ออกไปแล้วนะ เจอไหมเจอไหมเอ้าโอ้โหนก โอ้โหล่อกันนัวเลยนะ มีป่ะบอล ไม่มี เหลือไส้นี้ มีไหม โอ้ไม่มี โอ้ คนจะเยอะกับหนูอีกมั้งเนี่ยทุกคน เอา เฮ้ยโอ้หนูน้อยโอ้ สีไม่นับเลยเอา หนูใหญ่ไม่มีเลยมีแต่หนูน้อย
ใหญ่ จับมันหมดแล้ว
<laughs> ใจเลย ไปโอเคทุกคนไปดูเทข้าวกัน ก็นะฮะ14 ไร่ก็ได้2 อุ้มกว่าสัก5 เกียน โดยประมาณนะ5 เกียนกว่านะครับ เทข้าวไปก่อน โอ้ข้าวก็สวยอยู่นะฮะเป็นข้าว41 พวงนะครับผม โอ้เหนื่อยเลย อันนี้ต้องกิฟนะทีมงานย่าสั่งลุยนะฮะติดตามช่องน้องเขาได้นะครับ โอ้ยร้อนวันนี้น้องเขามาเที่ยว <laughs> ไปนู่นป่ะ ก็เดี๋ยวพี่พรก็มาเทเนาะ นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถ่ายทำกันจนแบบ เสร็จเลย มาแล้วพี่พรมาแล้ว โอ้ยอากาศร้อน เป็นภาพที่สวยงามเลยเราให้เทใส่เลย <laughs> ปั๊บ นี่ประมาณนี้ นี่ครับเราดูด้านล่างนะฮะ โอ้โห เอาละทุกคนยังไงเดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะก็เป็นอันว่าเสร็จลุล่วงนะครับนาแปลงนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามผลิตคลิป ที่ดีๆออกมาเรื่อยๆ โอเคครับไปแล้วก็ขึ้นเทรลเลอร์กลับอู่เรียบร้อยเป็นว่าเสร็จครับวันนี้กลับบ้านนอนสบายใจเฉิบไปนะฮะ โอเคครับเทเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวพี่พรเกี่ยวที่เหลือตรงนี้หน่อยเดียวไปเดี๋ยวเรากลับก่อน เรามวยวัดอ่ะเราต้องเชิงหน่อยนี่กลับก่อนได้เปรียบนะฮะ แต่นั้นเป็นคนขึ้นขามาคนเดียวนะนั้นมอไซค์ตามมาช่วยนะครับ โอเค อยู่ไกลรถนะครับอันตรายอย่าไปอยู่ด้านข้างเนาะ จะอยู่หน้าก็อยู่หน้าเลยจะอยู่หัวก็อยู่หัวเลยนะครับ เดี๋ยวไส้แตกนะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ ก็การกระทำใดๆคำพูดใดๆถ้าพูดจาไม่ดีออกไปก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะฮะ เรียบร้อยครับ แม่อากาศแจ่มใสจริงๆวันนี้เมื่อคืนฝนตกนะฮะแต่วันนี้ฟ้าเปิดเอา ไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคน จุ๊บจุ๊บ